พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเตือนต่อมนุษย์ก็คือในเรื่องของชิริก เพราะอะไรล่ะครับพี่น้อง เพราะการตั้งภาคี หรือการนำสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาเทียบเคียงต่อพระองค์อัลลอฮ์นั้นจะทำลายในคุณงามความดีต่างๆที่เราได้กระทำ อายะกุรอาน พระองค์ได้กล่าวนะครับว่าวะกอดิมนาอิลามาอามิลูมินอามัลินฟะจะอันนาฮูฮะบาอัมมันซูรอ ในวันกิยามะห์ พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะนำสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายได้ภาคเพียรได้กระทำในเรื่องของความดี ที่มนุษย์มีความภาคภูมิใจ ว่าสิ่งที่เป็นความดีเหล่านี้จะทำให้เขาได้รับรางวัลการตอบแทน จะเป็นสิ่งที่จะทำให้เขานั้นนะครับได้รับความพึงพอพระทัยจากอัลลอฮ์ ฟะจะอันนาฮูฮะบาอัมมันซูรอ แต่ในวันกิยามะห์พระองค์อัลลอฮ์ได้ให้ความดีต่างๆที่มนุษย์ทั้งหลายได้กระทำเนี่ย ไม่มีน้ำหนักนะครับทำให้มันเนี่ยนะครับกระจายเหมือนกับฝุ่นนะครับเหมือนกับละอองที่ไม่มีน้ำหนักนะครับที่ลมพัดมาเนี่ยเราเห็นนะครับทั้งที่เราอาจจะเห็นนะครับว่าโอ้ก่อนที่จะมีลมมาเนี่ยโอ้โหมันเต็มไปด้วยกับฝุ่นนะครับมันเต็มไปด้วยกับสิ่งต่างๆอย่างมากมายแต่พอลมพัดมานะครับมันก็พัดสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปเช่นเดียวกันพี่น้องที่รักทั้งหลาย ในวันกิยามะห์การงานที่เราได้กระทำการละหมาดของเราการถือศีลอดของเราการบริจาคของเราการประกอบพิธีฮัจญ์ของเราการทำในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีต่างๆของเราฟะจะอันนาฮูฮะบาอัมมันซูรอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะครับมันกระจัดกระจายเหมือนกับฝุ่นที่ถูกลม คำถามคือเกิดขึ้นจากอะไร มันเกิดขึ้นจากการ ที่เราตั้งภาคีหรือชิริกต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง